สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Liverpool Airlines เที่ยวบินนี้มีแต่เด็กหงส์ สำหรับในวันนี้เราจะมีการอัปเดตข่าวสารของลิเวอร์พูลมาฝากกันเช่นเคย ประเด็นหลักๆ คงจะหนีไม่พ้นกองหน้าตัวเป้งที่มีข่าวกับเราอย่างอเล็กซานเดอร์ อิซัค รวมถึงนูเนสจะอยู่ต่อหรือพอแค่นี้ และอดีตแข้งดังลิเวอร์พูลอย่างหลุยส์ กาเซีย ในงานเปิดตัวชุดแข่งใหม่ในไทย ที่เชื่อว่าลิเวอร์พูลนั้นจะป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ชัวร์ ก่อนจะไปฟังรบกวนผู้พี่ๆ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการผลิตเนื้อหาและข่าวสารแฟนหงส์มาให้ชมกันต่อไป มาเริ่มกันที่เรื่องของอิซัค แม้ว่าจะมีข่าวลิเวอร์พูลได้ยื่นข้อเสนอครั้งที่ 2 ไปถึงนิวคาสเซิลหลังจากครั้งแรกเนี่ยยื่นไปประมาณ 110 ล้านปอนด์แล้วก็โดนบอกปัดออกมา จนตอนนี้มีข่าวว่าทางลิเวอร์พูลเนี่ยเบนเป้าไปที่โรดริโก้ของเรอัลมาดริดแทน รายงานข่าวจากทีมเว็บไซต์ teamtalk.com นั้นระบุว่า ลิเวอร์พูลหวังจะเร่งเกมเร็วนะครับ เพื่อจัดขุมกำลังในทีมให้เรียบร้อย ก่อนที่ตารางบอลพรีเมียร์ลีกจะเปิดแข่งขันได้อีก 2 สัปดาห์ข้างหน้า และทีมจะต้องมีการลงเล่นในเกมคอมมูนิตี้ชิลด์ในสัปดาห์หน้านี้อีกด้วย โดยตอนนี้โรดริโก้ได้ตอบตกลงเงื่อนไขส่วนตัวอย่างไม่เป็นทางการแล้ว ขณะที่ลิเวอร์พูลเองนั้นก็ได้มีการพูดคุยกับเอเย่นต์ของโรดริโก้เรียบร้อย ก่อนจะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้เรอัลมาดริดต่อไป นอกจากนี้ยังมีรายละเอียดที่ถูกเปิดเผยออกมาด้วยนะครับว่า ราชันชุดขาวตั้งราคาของนักเตะวัย 24 ปีรายนี้ไว้ที่ 90 ล้านยูโร หรือประมาณ 78 ล้านปอนด์ โดยเอดูอาโด บูกอส ผู้สื่อข่าวของอาร์สสื่อใหญ่ในสเปนเชื่อว่า สถานการณ์ถึงตอนนี้ โอกาสที่โรดริโก้จะย้ายไปสวมเสื้อลิเวอร์พูลอยู่ที่ 70-30 โดยระบุว่ามันเป็นความจริงลิเวอร์พูลได้พูดคุยกับฝ่ายของโรดริโก้แล้ว พวกเขาส่งตัวแทนไปที่มาดริดเพื่อคุยกับครอบครัวของโรดริโก้ และเขาเองก็แฮปปี้ที่ลิเวอร์พูลนั้นให้ความสนใจ เท่ากับว่าความเป็นไปได้ในการดีลการคว้าตัวโรดริโก้มาเป็นสมาชิกใหม่ของหงส์แดง ดูมีแนวโน้มมากกว่าอิซัคอย่างชัดเจน แต่ก็อย่าเพิ่งปัดดีลของอิซัคไปนะครับ ใครจะรู้ว่าเราอาจจะได้ทั้งโรดริโก้และอิซัคเลยก็ได้ นานๆจะได้ใช้เงิน ตังค์มันเหลือเยอะซื้อนักเตะสักทีแบบจัดหนักจัดเต็มเน้นๆโหดๆ อายุการใช้งานยาวๆ แบบคุ้มค่า เพื่อมาล่าแชมป์รายการใหญ่ๆ ทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก FA คัพและการป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีก เราต้องอย่าลืมนะครับว่าคู่แข่งก็เสริมการเคี่ยวเล็บแบบโหดๆทั้งนั้น ถ้าเราไม่มี squad depth หรือกำลังสำรองมากเพียงพอ รวมถึงมาตรฐานเกรดของนักเตะที่มีคลาสสูงๆมาอยู่ในทีม ก็ไม่ต่างอะไรกับการที่เราถือหนังสติ๊กไปลุยในสงครามที่คู่แข่งนั้นต่างมีอาวุธปืนที่ทันสมัย มาต่อกันที่ข่าวของ darwin nunez โดยทางอัลฮิลาลนะครับได้คงพยายามจะเจรจาเพื่อคว้าตัว darwin nunez มาร่วมทีมให้ได้ลิเวอร์พูลเองก็เปิดกว้างนะครับในการจะปล่อยแบบถาวร อัลฮิลาลทีมชั้นนำในศึกซาอุดิโปรลีกนะครับยังคงพยายามจะเจรจาเพื่อคว้าตัว darwin nunez กองหน้าตัวเก่งของลิเวอร์พูลทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยล่าสุดมาร่วมทีมให้ได้ โดยที่ต้นสังกัดนักเตะเนี่ยเปิดทางแบบเบิกกว้างเลยนะครับให้นักเตะนั้นได้ย้ายทีมแบบถาวร อย่างไรก็ดีในเวลานี้นูเนสยังคงเป็นหนึ่งในนักเตะเนื้อหอมที่สุดประจำซัมเมอร์นี้เมื่อเขามีข่าวเชื่อมโยงกับหลายสโมสรหลังเชื่อกันว่าทีมหงแดงเนี่ยพร้อมจะปล่อยเขาให้ย้ายทีมถ้าได้รับข้อเสนอที่น่าพอใจ อย่างไรก็ตามนะครับในสโมสรที่มีข่าวสนใจในตัวนูเนสก็คืออัลฮิลาลซึ่งล่าสุดได้มีการเจรจากันระหว่างทัพหงแดงแล้ว โดยพวกเขาเนี่ยวางแข้งรายนี้ไว้เป็นนักเตะอันดับต้นๆในการคว้าตัวมาร่วมทีมในซัมเมอร์นี้ด้วย ทั้งนี้นูเนสยังคงเหลือสัญญาอีก3ปีกับหงแดงและเขายังอยากจะค้าแข้งในยุโรปต่อไปมากกว่าแม้จะมีโอกาสโกยเงินก้อนโตจากการย้ายไปในซาอุดิอาระเบียในครั้งนี้ก็ตาม ปิดท้ายกันข่าววันนี้นะครับหลุยส์ กาเซียเชื่อว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ชัวร์หลุยส์ กาเซียตำนานแข้งหงแดงลิเวอร์พูลและทีมชาติสเปนวัย 47 ปีได้เดินทางมาประเทศไทยเพื่อมาร่วมงานที่ Adidas Brand Center Central World ชั้น 3 ซึ่งงานในครั้งนี้มีกิจกรรมมากมายหลากหลายนะครับได้แก่การเปิดตัวชุดแข่งใหม่ของลิเวอร์พูลในฤดูกาล 2025-26 การพบปะแฟนๆชาวไทยและทำกิจกรรมชงชาไทยให้กับแฟนๆที่มาเข้าร่วมกิจกรรมกว่า 100 คนด้านอดีตกองกลางชาวสเปนได้แสดงความตื่นเต้นนะครับกับการที่ได้เห็น Adidas มาร่วมงานกับลิเวอร์พูลอีกครั้งโดยเปรียบเทียบว่าเหมือนทำให้เขามีความทรงจำกลับมาอีกครั้งในตอนที่ได้เป็นนักเตะลิเวอร์พูลที่ได้ใส่ชุดของ Adidas ในตอนนั้นกาเซียได้ความเห็นเกี่ยวกับชุดแข่งใหม่ว่าเสื้อตัวใหม่สวยอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นทั้งชุดเหย้าชุดเยือนใส่แล้วรู้สึกสบายรวมถึงที่โดดเด่นคือเรื่องความคลาสสิก และตัวเขาเองได้แสดงออกถึงความตั้งหน้าตั้งตารอที่จะเห็นนักเตะลิเวอร์พูลเนี่ยใส่ชุดของ Adidas ลงแข่งในฤดูกาลที่จะมาถึงส่วนความมั่นใจในการป้องกันแชมป์เมื่อถูกถามเกี่ยวกับเรื่องนี้หลุยส์ กาเซียตอบด้วยความมั่นใจว่าใช่แน่นอนเลยพวกเขากำลังพัฒนาทีมการเสริมทัพนักเตะมันเป็นฤดูกาลที่ยาวนานดังนั้นคุณจำเป็นต้องมีนักเตะที่มากเพียงพอผมเชื่อว่าทีมจะลุ้นแชมป์ในทุกรายการเพราะเราได้เห็นแล้วจากปีที่แล้วและปีนี้พวกเขาก็ดูแข็งแกร่งกว่าเดิมอีกด้วย ในคลิปนี้เราก็มีข่าวอัปเดตของลิเวอร์พูลมาฟังกันประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีข่าวใหม่ๆหรืออะไรที่อัปเดตเพิ่มเติมของลิเวอร์พูลเราจะจัดให้ได้ชมในคลิปถัดไปนะครับ ฟังกันจบแล้วใครที่ยังไม่ได้กดไลค์อย่าลืมเอานิ้วไปจิ้มกันด้วยนะรวมทั้งช่วยกดติดตามกันด้วย Liverpool Airlines เที่ยวบินนี้มีแต่เด็กหงส์ในวันนี้ขอบินไปก่อนสวัสดีครับ